เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Chevrolet Sonic ครับปี 2014 ขายเพียง 43,000 บาทนั่นเองชม 5 ประตูครับรถสวยๆเลยปี 2014 ครับเครื่องเกียร์ดีอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ใช้งานอีกยาว เกียร์ออโต้ครับแอร์เย็นช่วงล่างดีสีสันอาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคนะครับ ไปขับใช้งานกันแดดกันฝนขับเที่ยวขับเดินทางได้สบายนะครับปี 2014 43,000 บาทเนี่ยนะครับคุ้มๆเล่มครบนะครับภาษี 67 ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับอันนี้เป็นล้อกระทะ ภายในยังโอเคสมบูรณ์เบาะไม่ขาดทั้งหน้าหลังครับเบาะผ้าเดิมๆประตูด้านหลังมีรอยบ้างนะครับตามรูปนะครับประตูด้านหลังมีรอยนะครับ ราคาคุ้มๆครับกันแดดกันฝนจ่ายตลาดซื้อข้าว เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดคำเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ